โตเกียวแป้งหนานุ่มไส้ทะลักสังขยาใบเตยนะ อร่อยทำง่ายมากๆนะคะ เรามาเริ่มทำจากตัวแป้งกันเลยจ้ะ เราจะใช้เนยสดชนิดเค็มนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเอาไปตั้งไฟละลายก่อนพักไว้ ใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนจนเกลือและน้ำตาลละลายเลยนะคะ พอเกลือและน้ำตาลละลายเราจะใส่กะทิไปค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม หรือจะใส่เป็นนมข้นจืดตานกเหยี่ยวก็ได้นะคะ วานิลา หนึ่งช้อนชาคนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลย ทีนี้เราจะใช้แป้งเค้กตาพัดโบกค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงฟู หนึ่งช้อนชาล่อนไปในของเหลวเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะล่อมตะล่อมจนหมดผงแป้งอะค่ะ พอหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บ เราจะเอาไปกรองผ่านตะแกรงหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเนื้อขนมของเราจะได้เนียนๆเห็นไหม เพราะว่ายังมีเศษแป้งที่ยังเป็นก้อนๆอยู่อะค่ะ ยียีผ่านตะแกรงเลยนะคะ ยีจนหมดเลยตัวเอง พอเรายีหมดแล้วนะคะ เราจะใส่เนยสดที่เราไปละลายไว้ตะเกียค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน จริงๆแล้วต้องใส่ไปพร้อมกับ กะทิพร้อมนมเลยนะ แต่กุ้งลืมตัวเองนะ มาใส่ตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะคะ และคนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันเลยทีนี้ปิดฝาแล้วพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ เอาไปแช่ตู้เย็นเลยนะ ทีนี้เรามาทำส่วนของสังขยาใบเตยค่ะ ใช้แป้งข้าวโพด สี่ช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ คนทั้งสามอย่างตะล่อมตะล่อมให้เข้ากัน ทีนี้เราจะตามด้วยไข่แดงนะคะ หนึ่งฟองจากไข่ไก่เบอร์สองนะคะ เอาหนึ่งฟองคนตะล่อมจนหมดผงแป้งเลย แล้วเราจะใส่กะทิไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม แต่อย่าใส่พรวดพลาดนะคะ แบ่งค่อยๆแบ่งใส่ไปจนหมดผงแป้ง พอหมดผงแป้งปุ๊บเราก็จะเทกะทิส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เก้าสิบห้า กรัม และตามด้วยน้ำใบเตย หนึ่งร้อยสิบ กรัม คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากัน เอาไปตั้งไฟกลางค่อนอ่อนคนตลอดเวลาห้ามละมือไปไหนนะคะ พอแป้งเขาเริ่มข้นๆแบบนี้เราจะเร่งมือค่ะ กวนให้ทันเขา สังขยาของเราจะได้เนื้อเนียนไม่เป็นก้อนนะจ๊ะ คนต่อจนแบบว่ารู้สึกว่าแป้งสุกดีแล้วนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้เราก็จะปิดเตาพักไว้ให้เย็นเลย ทีนี้เรามาจี่กันเลยค่ะ กระทะเราจะ ทาน้ำมันหมาดๆนะตัวเอง ก่อนจะหยอดแป้งทุกครั้งเราคนแป้งด้วยนะคะ พอแป้งลักษณะเขาเป็นรูๆแบบนี้ไฟกลางค่อนอ่อนนะตัวเอง พอแป้งเขาเป็นลักษณะรูๆเราก็จะหยอด ไส้ไปเลยค่ะ อันนี้ โตเกียวของเราคือมันม้วนไม่ได้นะตัวเองมันไส้มันไส้มันเต็มอ่ะ ถ้าเพื่อนอยากให้มันม้วนได้ก็ยายาให้แผ่นเขาใหญ่ๆกว่านี้นิดนึงนะคะ เนี่ยพอรอแป้งเข้าไปรูๆแล้วก็ใส่ไส้ไปเลยค่ะเพื่อน แล้วก็ม้วนได้ตามต้องการเลย อันนี้คือกุ้งม้วนไม่ได้นะตัวเองมันก็เลยเป็นไส้ทะลักนะจ๊ะ ขอบอกเลยว่าลองทำกันดูนะหอมใบเตยไม่หวานมาก แป้งหนานุ่มอร่อยลงตัว เหมือนเป็นแป้งแป้งแพนเค้กได้เลยนะคะ เพื่อนๆขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ ขอบอกเลยว่าลองทำกันดูนะคะ ชอบกินมากๆเลยอะตัวเองตัวเดียวไม่พออะ